เนี่ยมากมายเลยค่ะ
ก็มีนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มา
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำ ใส่ลงไปในถ้วยนะคะหมูนี่นะคะที่เราหมักเอาไว้นะคะเราก็จะ
ค่ะ
วางไว้ที่ก้นถ้วยนะคะ ถ้าอยากจะเพิ่ม ผักนะคะอาจจะใส่เห็ดฟางลงไปนะคะในในก้นถ้วยก็ได้เพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเขาเห็นผักเนี่ยบางทีอาจจะไม่กินใช่ไหมคะเราก็อาจจะสับปนกันไปอะไรอย่างนี้นะคะในหมู
ค่ะเราก็ซ่อนผัก ค่ะ หรือไม่ซ่อนผักไว้ใต้หมูนะคะ
ค่ะ นะคะเนี่ยค่ะตักใส่นะคะ
ที่จริงเราทานเป็นกับข้าวก็ได้นะอาจารย์เพราะว่า
ค่ะ
มันมีทั้งหมูทั้งไข่นะคะ
หรือทานก่อนทานอาหารสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าบางทีเด็กๆเขาเบื่อข้าวเนี่ยนะคะ เราก็ให้เขาทานให้ในปริมาณที่มากก็อิ่มนะคะ
ค่ะสักสิบถ้วยนี่ก็น่าจะอิ่มแล้วนะคะ
สิบถ้วยนี่มากเลยค่ะ เด็กๆอิ่มเลยนะคะบางทีเขาก็จะเบื่อข้าวนะคะ แต่แต่ถ้าเป็น สมัยก่อนใช่ไหมคะต้องทานข้าวนะเวลาให้เด็กๆทานนะคะจะทานเป็นอาหารอย่างอื่นไม่ได้นะคะจะต้องเป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรบางทียังแบบเหมือนไม่ได้ทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะจะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องทอดต้องทานอาหารที่ทำ
เพราะเด็กสมัยนี้เขาจะอาหารว่างเขาจะเป็นขนมถุงนะคะ
ด้วยข้าว ค่ะ แต่สมัยนี้อาจจะกินอาหาร ได้ หลายรูปแบบเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะเป็นพวก
ฟาสต์ฟู้ดนะคะ
อาหาร ค่ะสำเร็จรูปต่างๆนะคะ ก็จะสะดวกกับชีวิตในปัจจุบันที่ว่าจะจะต้องใช้เวลาแบบรีบเร่งนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรามีเวลาหรือว่ามีโอกาสนี่นะคะการทำอาหารนี่ก็จะช่วย ให้
ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ มีโอกาสทำเองนะคะเนี่ยก็จะเป็นการดูแลสุขภาพเพราะว่าเราสามารถที่จะ
เราทราบว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะคะ
เลือก ค่ะเลือกของที่มีคุณภาพนะคะเลือก
ใช่ค่ะสดใหม่นะคะ
ค่ะเลือกอาหารที่หลากหลายเพื่อให้เราได้สารอาหารเนี่ยครบถ้วนใช่ไหมคะบางทีถ้าเรากินอะไรอย่างพวก ฟาสต์ฟู้ดอย่างที่พี่สุบอกนี่นะคะก็จะกินอาหารที่ผักน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วน
แล้วก็ซ้ำซากใช่ไหมคะ ถ้าเราทำเองเราก็สามารถที่จะทำได้หลายรสชาติตามแต่เราที่ต้องการจะรับประทานแล้วก็จะทำได้ เลือกสารอาหารเองได้นะคะอยากจะกินผักที่ให้วิตามิน
ค่ะ
เอ มากหรือว่าวิตามิน ซี อะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกได้นี่ค่ะเราจะใส่ถ้วยหลายๆแบบค่ะเพื่อที่จะ
ถ้วยใหญ่นี่เราอาจจะใส่ไข่สองฟองนะคะเพราะว่า
ค่ะ ถ้วยกว้างใช่ไหมคะถ้าฟองเดียวอาจจะ
ถ้วยจะใหญ่ค่ะ
อาจจะน้อยนะคะดูไม่สวย
ดูน้อยไปค่ะ พอพอดีแล้วค่ะอาจารย์
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็เอาหมูนะคะที่เราผสมเอาไว้นะคะในหมูสับนี้นะคะเราก็จะมีส่วนของ กระเทียมนะคะแล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของแป้งข้าวโพดนะคะเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
จะเป็นส่วนผสมที่ง่ายๆนะคะไม่ต้องโขลกรากผักชีเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะมาตอกไข่
ก็จะมาใส่ไข่นะคะ
ไข่นกกระทานี่นะคะเปลือกเขาจะบางนะคะแต่ว่าเหนียวนะ
ค่ะ
เราก็จะต้องแบบ เจาะนะคะ
ค่อยๆแกะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไข่แดงแตกแล้วจะไม่สวยนะคะ
ไม่สวย
คือแตกก็ใส่ได้ค่ะแต่ว่ามันจะไม่สวยดูไม่สวยแค่นั้นเอง
ค่ะเราก็จะวางไข่ลงไปในส่วนของ ถ้วยนะคะ แล้วก็ต้องระวังเปลือกตกลงไปด้วย นี่ค่ะ นะคะมีเปลือกตกไปอันนึง นะคะก็จะวางเนี่ยไข่ก็จะมาอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะแต่งหน้า
ค่ะการแต่งหน้าดีไหมคะแต่หนูตอกไข่ให้
นะคะ ค่ะได้ได้ ค่ะ
ถ้าถ้วยเล็กเราก็ใช้ไข่ฟองเดียวนะคะ
ค่ะ แต่งหน้าก็ง่ายๆนะคะเราก็นำส่วนที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ โรยให้ทั่วค่ะ นะคะเราจะมี หลายสีสันนะคะ
ผักนี่เราใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะหรือว่าวัสดุ จากที่เราเหลืออยู่ในครัวนะคะ
ค่ะ ที่สำคัญก็อย่าเป็นผักที่ต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะจะเป็นผักเล็กๆนะคะที่หั่นได้ชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ถ้าชอบผักชีจริงๆเราก็หั่นโรยไปหน่อยก็ได้นะคะหอมดีนะคะผักชี
ค่ะ ค่ะหรือว่าเราจะมาแต่งตอนหลังก็ได้นะคะเพราะว่าผักชี
ค่ะ ใช้ใบผักชีแปะโรยหน้านะคะ
ค่ะ บางครั้งนี่เอาไปนึ่งแล้วสีจะไม่ค่อยสวยนะคะเราก็จะมา
ค่ะ
ใส่ตอนหลังได้ ในปริมาณของที่เราจะแต่งหน้านะคะก็แล้วแต่ว่าเรา เราชอบอะไรมากน้อยนะคะแต่งได้ตามชอบเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงคนไม่ชอบไข่นกกระทานี่เราเปลี่ยนเป็นไข่ไก่หรือได้ไหมคะอาจารย์
ไข่ไก่ก็ได้ค่ะแต่ว่าจะไม่สวยเหมือนไข่นกกระทาเพราะว่าไข่แดงจะฟองใหญ่ใช่ไหมคะ
มันก็จะฟองใหญ่ ค่ะ
อาจจะแบบไม่ได้ทำเป็นคำๆอย่างนี้นะคะนึ่งแล้วก็ทาน
ค่ะ เราอาจจะใช้ถ้วยตะไลใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเป็นไข่ไก่
<laughs> ถ้วยใหญ่นี่ก็คงจะใหญ่ไม่พอนะเนี่ยเพราะว่าไหนจะมีหมูที่ก้นอีกนะคะแล้วก็
ค่ะ ประมาณแบบ
ถ้าเป็นไข่ไก่ฟองเล็กๆไข่สักเบอร์สี่เบอร์ห้า
ค่ะ ค่ะไม่ต้องฟองใหญ่มากก็ได้นะคะ
นะคะเราก็เลือกฟองเล็กๆอย่างนั้นได้
เพราะบางคนอาจจะไม่ทานไข่นกกระทานะคะ
มานี่เป็นอาหารให้เด็กนะคะเด็กก็จะเอ้าชอบไข่ใบเล็กๆค่ะ
เผื่อบางทีผู้ใหญ่ก็อยากทานด้วยไงคะแต่ว่าไม่ชอบไข่นกกระทาเพราะว่าคอเลสเตอรอลจะสูงนิดนึงนะคะ
ไม่ชอบไข่นกกระทา ได้ค่ะลองใช้ไข่ไก่ฟองเล็กๆดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็วางเรียงในลังถึง ในส่วนที่ทำนี่นะคะการนึ่งนะคะเราจะไม่นึ่งไฟแรงแล้วก็จะไม่นึ่งนานนึ่งพอสุกนะคะเพราะว่าถ้านึ่งนานเนี่ยไข่ก็จะแข็ง
ค่ะ
แล้วก็จะฟูนะคะก็ทำให้ไม่สวย อันนี้ใส่สองฟองได้ไหมคะ
สองฟองได้ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมแสดงว่าชอบไข่นกกระทาขอแถมอีกสักฟองหนึ่ง
จริงเราให้เด็กช่วยทำนะคะเขาก็จะรู้สึกสนุกไปกับเรานะคะ
ค่ะ
จะทำให้อาหารมื้อนั้นเขาจะได้มีส่วนร่วม
ค่ะ คือเด็กๆเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาทำเองเขาจะมีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็จะมีความเชื่อมั่นนะคะว่าเออเขาทำได้นะคะบางทีเห็นแต่ผู้ใหญ่ทำแต่บางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะแบบเหมือนกับว่าพอเด็กทำแล้วก็ไม่ค่อย
จะห้ามเขานะคะบอกอย่าอย่าทำเดี๋ยวจะของแตกของเสีย
ค่ะจะห้ามจะ ค่ะ ใช่จะอุ้ยทำช้ามั่งอะไรมั่งเงี้ยไม่เปิดโอกาสให้เด็ก
ค่ะ
<laughs>
หรือถ้าถ้าเราเอาแบบเป็นเบ้าขนมครกอันเล็กแล้วเราตั้งเป็นเตาแบบแคะได้ไหมคะอาจารย์ระดับแปลงนะ
นะคะอย่างคนสมัยก่อนจะเป็น ได้ค่ะ
จริงเขาจะเด็กเขาจะเหมือนเล่นขายขนมครกนะคะ
ก็ก็ต้องนึ่งทั้งทั้งเบ้าเลยเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็เลือกเดี๋ยวนี้เบ้าขนมครกที่เป็น
ค่ะ
เล็กๆก็มีนะคะ
ค่ะเป็นเตาเล็กๆกันนะคะ
ค่ะ เราก็นึ่งแล้วก็ให้เขา เวลาที่ทานก็ให้เขาแคะออกอย่างนี้นะคะแต่ถ้าไปตั้งไฟเนี่ยนะคะหมูจะไม่สุกนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องใช้วิธีนึ่งนะคะให้สุกโดยไอ
ค่ะ ไอร้อนนะคะ
ไอร้อนของน้ำ
อันนี้จะไข่แดงแตกไปนะ นี่ใส่สองฟองไหมคะถ้วยใหญ่
ค่ะใส่สองฟอง นะคะกำลังทำไข่นึ่งสามสีกันอยู่นะคะเราสองคนนะคะคือคุณสุแล้วก็ดิฉันนะคะ ซึ่งไข่นึ่งสามสีนี้นะคะอาจจะมีเนื้อหมูนะคะอยู่ที่ก้นถ้วยนะคะเนื้อหมูนี่เราก็จะหมักนะคะ โดยการใส่กระเทียมแล้วก็ น้ำปลานะคะ แล้วก็พริกไม่โทษค่ะแล้วก็แป้งข้าวโพด
แป้ง แป้งข้าวโพดค่ะ
แหมอยากทานเผ็ดกำลังจะบอกว่าใส่พริกไทยนะคะนะคะก็จะใส่ สามอย่างสี่อย่างเนี่ยค่ะมีเนื้อหมูมีแป้งข้าวโพดแล้วก็ กระเทียมนะคะ
แต่ถ้าทำให้ผู้ใหญ่ทานนี่ใส่พริกไทยไปหน่อยนะจะเพิ่มรสชาตินะคะ
น้ำปลา ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็หมักประมาณสักยี่สิบห้านาทีนะคะเอาเนื้อหมูมาวางที่ก้นภาชนะนะคะภาชนะนี่ก็ต้องทาด้วยน้ำมันพืชซะก่อนนะคะก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ก็จะทาน้ำมันพืชนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมูใส่นะคะแล้วก็ตอกไข่ใส่แล้วก็แต่งหน้าด้วย ส่วนของแฮมนะคะแฮมนี่ก็จะเป็นสีชมพูชมพูนะคะ อ่อนๆแล้วก็จะมีสีเขียวของต้นหอมนะคะ สีดำของเห็ดหูหนู ไหมคะเด็กๆที่ว่าบางครั้งนี่เขาอาจจะแบบว่าไม่เคยกินเห็ดหูหนูอะไรอย่างนี้นะคะพอเขา ปะปนลงไปในอาหารสักนิดหน่อยนะคะเขาก็จะรู้สึกชินแล้วเขาอาจจะชอบเพิ่มขึ้นนะคะก็จะทานได้นะคะเพราะส่วนใหญ่เด็กนี่จะเห็นสีดำๆเขาอาจจะกลัวนะคะไม่อยากจะรับประทาน
ค่ะ
เราก็ให้เขาหัดทานนะคะของเล็กๆน้อยๆนะคะได้
เพราะว่าพฤติกรรมพฤติกรรมการกินของเด็กนี่ต้องเริ่มจากที่บ้านก่อนนะคะ
ถ้า ค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วเด็กนี่เขาจะ เบื่อง่ายถ้าสมมุติว่าเราทำอาหารซ้ำๆอยู่ใช่ไหมคะ บางทีเขาจะชอบกินอย่างอาจจะชอบกินผัดผัดมักกะโรนีพอทานไปหลายๆมื้อนะคะเอ๊ะชักเบื่อ
ก็เบื่อค่ะ
หรือทานอะไรนะคะเด็กเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ จะเป็นเด็กที่แบบเบื่ออาหารง่ายนะคะเขาจะชอบอาหารที่มีสีสันหรือว่ามีความสวยงามนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนอาหารนี่ให้เขานะคะให้ดูหน้าตาสวยงามขึ้นอันนี้ขอลองอีกฟองหนึ่งค่ะอันนี้กะจะทานเองนะคะไข่สองฟอง
นี่ไม่เต็มถ้วยนะคะนี่
ค่ะ เต็มถ้วยจะได้สวยๆหน่อยถ้วยปากกว้างนิดนึงนะคะ
เพราะถ้าเราถ้วยใหญ่หน่อยเราก็ใส่สามฟองก็ได้นะคะถ้วยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ
ถ้วยนี้นะคะก็เหมาะสมที่จะทำพอดีนะคะสวยงามนะคะถ้วย นี่ค่ะมี ท่านผู้ชมนะคะที่ส่งมาให้ใช้นะคะก็ได้ใช้หลายครั้งเหมือนกันนะคะ ส่งมาจากขอนแก่นนะคะถ้วยนะคะ นี่ค่ะเต็มถ้วยก็จะสวยนะคะเดี๋ยวต้องนึ่งไฟอ่อนๆนะคะ นอกจากจะใช้แฮมแล้วนะคะอาจจะเนื้อสัตว์อื่นๆได้นะคะเป็นไส้กรอกนะคะก็ใช้ได้
นี่เราสามารถไปดัดแปลงประยุกต์เอานะคะว่าชอบอะไรบ้าง
ค่ะ
สองใบนี้จะเต็มถ้วยพอดีนะคะ
ค่ะ จะ
นึ่งออกมาแล้วจะสวยนะคะจะเต็มถ้วย
ค่ะจะเต็มถ้วยหน่อย ตอนแรกยังขี้เหนียวไงคะใส่ไปใบหนึ่งก่อน <laughs> พอหลังๆอ่ะใส่เพิ่มใส่เพิ่มนะคะให้ดูเยอะๆหน่อย
เปลือกไข่นกกระทานี่จะเหนียวกว่าไข่ไก่นะคะ
ค่ะ
เปลือกในจะจะค่อนข้างเหนียว ใช้มีดช่วยหน่อย
แล้วก็ฟองเล็กนะคะอาจจะไม่ค่อยถนัดถ้าเราใช้นิ้ว
ค่ะ
นิ้วต่อเออนิ้วช่วยแกะนะคะก็ใช้ ปลายมีดนะคะช่วยแกะสักนิดหนึ่ง เอามาโรยแฮมนี่บางครั้งนะคะเด็กๆเขาอาจจะมีจินตนาการเขาอาจจะแต่ง ได้สวยกับเราอีกอย่างใส่ไปสองลูกนะคะเขาอาจจะเห็นเป็นลูกกระตาใช่ไหมคะ เห็นเป็นลูกตาเขาอาจจะแต่งเอาเห็ดหูหนูมาแต่งเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาแฮมมาแต่งเป็นปากสีชมพูนะคะเด็กๆก็มักจะ
ใช่ปากนะคะ มีจินตนาการของเขานะคะ
มีจินตนาการค่ะ ค่ะใช่
น้ำร้อนแล้วนะคะ
ค่ะนึ่งต้องใช้ไฟอ่อนนะคะอ่อนมากๆเลยค่ะ ให้น้ำร้อนแต่ไม่เดือดพล่านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำไปนึ่ง นี่นะคะ นึ่งไฟอย่าแรงมากนะคะนึ่งประมาณสัก สิบนาทีนะคะ ค่ะถ้าน้ำเดือดพล่านนะคะไข่จะฟูแล้วก็จะมีฟองอากาศเยอะนะคะหน้าก็จะไม่เนียนแล้วก็จะไม่สวยนะคะต้องนึ่งไฟอย่าแรงมากนะคะไข่ก็จะหน้าก็จะเนียนแล้วก็เรียบนะคะก็จะดูสวยงามนะคะแล้วก็นึ่งไม่ต้องนานมากค่ะเพราะนานมากพอสุกมากๆไข่ก็จะแข็งนะคะ
จะแข็งด้วยค่ะ
ก็อาหารมื้อนี้นะคะก็จะเป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะเพราะอย่างบางทีช่วงเช้าๆถ้าเด็กเบื่ออาหารใช่ไหมคะ
ค่ะไม่อยากทานข้าวหรือข้าวต้มอะไรนะคะ
ใช่ หรือว่าบางครั้งอาจจะ คุณแม่อาจจะว่าลวกไข่ให้ทานนี้เด็กก็ไม่ชอบนะคะเพราะว่ามันจะเหลวๆแล้วก็จะคาว
ค่ะไข่ลวก มันจะคาวๆค่ะ
ใช่ไหมคะเราอาจจะทำเป็นไข่นึ่งอย่างนี้ให้เขาได้นะคะ
ค่ะ
หั่นของเตรียมไว้ก็ได้ค่ะนะคะเช้ามานะคะก็ทำทำนะคะ
ตอกไข่ใส่แล้วก็นึ่งได้เลยแล้วถ้าเราเตรียมหมูใส่ถ้วยตะไลไว้เลยนะคะกลางคืนใส่จานไว้
ค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ค่ะ ไม่เสียเวลาเลยนะคะ อาหารนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าๆก็จะเหมาะนะคะ ที่จะรับประทานนะคะ เพราะอย่างน้อยเขาก็ได้สารอาหารนะคะ หลายอย่างอาจจะ
ค่ะครบถ้วนนะคะ
ค่ะ หรือว่าอาจจะให้ทานขนมปังอีกสักแผ่นหนึ่งนะคะ นมอีกสักหนึ่งแก้ว
ขนมปังปิ้งค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ทานได้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ทำง่ายๆในตอนเช้าที่จะเหมาะสำหรับเด็กๆที่จะไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าผู้ปกครองไม่มีเวลานะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีเวลาที่จะเตรียมอาหารเช้าให้นะคะ บางคนที่เขาจะไม่ทานอาหารเช้านะคะ
ค่ะแต่ไม่ดีนะคะอาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญนะคะขอ
ค่ะ ค่ะ เพราะพ่อไม่ได้ทานอาหารมาทั้งคืนแล้วนะคะ
ใช่
มื้อเช้านี่จะเป็นอาหารมื้อสำคัญนะคะ ที่จะให้พลังงานนะคะ แล้วก็ให้ช่วยให้สมองแจ่มใสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่บางคนจะไม่ค่อยทานนะคะ เช้าๆตื่นมาก็จะแบบว่าทานไม่ลงนะคะ
ค่ะดื่มน้ำทานกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ไปทำงาน
ค่ะ นะคะ เด็กๆก็มักจะบอกว่าทานข้าวไม่ลงนะคะ ก็ต้อง ฝึกให้เขาค่ะ ฝึกให้ทีละนิดนะคะ ให้ทานนิดนึงก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไม่ทานเลยนะคะ พอทานทุกวันนะคะ ก็จะชินนะคะ
ค่ะ
อย่างอย่างครูนี่ตื่นมาหิวเลยค่ะ <laughs> นะคะ
ใช่เหมือนกันค่ะ
ตื่นมาต้องทานอาหารเช้าเลยนะคะ อาหารเช้ามื้อแบบเบาๆอย่างนี้นะคะ ก็ทานได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ทาน
เช้ากลางวันนี่ไม่ควรจะงดนะคะถ้าถ้าอยากงดหรือลดน้ำหนักนี่ควรจะเป็นมื้อเย็นนะคะที่ทานให้น้อยลงหน่อยแล้วก็เน้นผักผลไม้ช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามื้อเย็นนี่เราไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปออกกำลังไม่ได้ไปออกกำลังอะไรแล้ว
ค่ะ ทานเสร็จแล้วก็นั่งอยู่หน้าจอทีวี
ใช่นะคะ แล้วก็ทานอาหารที่ เป็นผักเป็นผลไม้นะคะ หรือว่าทานน้อยนะคะ
ค่ะ
อย่าทานมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนที่กำลังกลัวน้ำหนักเพิ่มนะคะ ยิ่งไปทานค่ำๆดึกๆนี้นะคะ
ค่ะ
ยิ่งแย่ใหญ่เลยค่ะนะคะยิ่งร่างกายสะสม
ไม่ไม่ควรจะเกินหกโมงเย็นนะคะอาหารเย็น
ค่ะ แล้วก็ระบบภายในนะคะ ก็อยากจะพักผ่อนนะคะ เหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะหยุดการย่อยนะคะ อยากจะพักผ่อนบ้างนะคะ เราก็จะต้องงดอาหารนะคะอาหารมื้อเย็นเนี่ยก็น่าจะเป็นอาหารที่ไม่หนักมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหนักอาหารมื้อเย็นนะคะ เคยคุยคุยก็ว่าก็มื้อเย็นนะมีเวลา <laughs> มื้ออื่น
มีเวลาทานใช่ไหมคะมื้ออื่นจะรีเร่งรีบค่ะ
ค่ะใช่ มื้อมื้อเช้าก็จะรีบ มื้อกลางวัน